การแถลงกรณีการสอบสวนคดีผู้ถูกกล่าวหา คือพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลให้สินบนหนึ่งในกรรมการปปช.ด้วยทองคำแท่งน้ำหนักรวม สองร้อยสี่สิบหก บาทนะคะวันนี้มีขึ้นที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยพลตำรวจตรีจรูญเกียรติ ปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางย้ำในการแถลงว่าพยานหลักฐานในคดีมีความชัดเจนบอกว่ามีคลิปวิดีโอหลายคลิปมีคลิปเสียงภาพถ่ายและพยานเอกสารการสอบปากคำผู้เกี่ยวข้องทั้งเจ้าหน้าที่รัฐและผู้ประกอบการต่างๆซึ่งถือว่ามีความครบถ้วนสมบูรณ์ ยืนยันพยานหลักฐานขณะนี้มัดตัวเอาผิดผู้ถูกกล่าวหาได้ซึ่งมีทั้งหมด หก คนโดยเฉพาะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลซึ่งถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ใช้จ้างวาน ส่วนกรณีที่อดีตลูกน้องคนสนิทของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์พลิกบทบาทมาเป็นผู้ให้ข้อมูลนั้นจากการให้ถ้อยคำระบุว่าสาเหตุเพราะถูกกดดันข่มขู่และบางคนถึงขั้นถูกทำร้ายแต่การสอบสวนก็จะให้ความเป็นธรรมบอกว่าจะสอบสวนอย่างรอบด้านค่ะ
คือวันนี้พยานทุกคนที่ออกมาเนี่ย เขาก็ผมผมว่าเขาเขาเก็บกด นะครับเขาถูกกระทำนะครับ หลายคนหลายคน ถูกลงไม้ลงมือ หลายคนถูก เอาปืนจี้หัว นะครับเราต้องต้องพูดกันตามข้อเท็จจริง เพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงเพราะมันมีใบแพทย์ด้วย นะครับแต่จะเป็นการดำเนินคดีเรื่องนี้อีกหรือเปล่าเนี่ย ผมว่า พยานบางคนก็ ยังสองสองจิตสองใจอยู่ แต่ณวันนี้นะครับข้อเท็จจริงที่เราได้มามัน สามารถให้ให้เห็น คดีนี้หรือคดีต่างๆที่ที่มันเกิดขึ้นมานะครับ ชัดเจนขึ้นนะครับเราจะพยายาม ทำเรื่องนี้อย่างตรงไปตรงมาตามข้อเท็จจริงและพยานหลักฐาน
ส่วนความคืบหน้าในการสอบสวนนะครับมีการกล่าวหาผู้ที่เกี่ยวข้องหกคนครับทั้งเจ้าหน้าที่รัฐและพลเรือนนะครับตอนนี้มีสองในหกคนมาพบพนักงานสอบสวนแล้วครับก็คือพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลและนายสมผัสทรธรรมนะครับตอนนี้เหลืออีกสี่คนซึ่งพนักงานสอบสวนเตรียมออกหมายเรียกมาพบเพื่อชี้แจงข้อกล่าวหาครับสำหรับคดีนี้นะครับพลตำรวจตรีจรูญเกียรติบอกว่าพนักงานสอบสวนจะเร่งดำเนินการรวบรวมพยานหลักฐานครับแล้วก็จะมีการแถลงชี้แจงคดีอีกรอบวันที่ห้ามกราคมนะครับอีกประเด็นสำคัญครับก็คือในข้อกล่าวหามีการกล่าวหาเจ้าหน้าที่รัฐระดับสูงและหนึ่งในกรรมการปปช.
ถูกกล่าวหาว่ามีส่วนร่วมในคดีให้และรับสินบน ในมุมมองของนักวิชาการและนักอาชญาวิทยา มหาวิทยาลัยรังสิตครับ เห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับ ที่อยากให้สังคมติดตามตรวจสอบครับ เพราะว่าหน่วยงานปปช.เป็นองค์กรอิสระที่ทำหน้าที่ในการตรวจสอบข้อร้องเรียนการทุจริต แต่เมื่อเจ้าหน้าที่ถูกกล่าวหาเสียเอง จะยังมีหน่วยงานไหนเป็นที่พึ่งของประชาชนในการตรวจสอบเจ้าหน้าที่รัฐได้อีกครับ
ถ้าเป็นไปตามนั้นจริงนะครับ ผมว่าเป็นเรื่องใหญ่สำหรับประเทศไทย อันนี้ต้องรอศาลตัดสินก่อนนะครับ ต้องรอสู่ในศาล แต่หมายความว่าถ้าจริงเป็นเรื่องใหญ่อย่างไรครับ ก็ในเมื่อองค์ปปชเนี่ยเป็นองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ นั่นหมายความว่าถ้ามีการรับผลประโยชน์จริง เพื่อจะได้มีคำวินิจฉัยหรือผลการพิจารณาที่เป็นประโยชน์กับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แสดงว่าผมว่าประเทศนี้พึ่งอะไรไม่ได้แล้วนะครับ นอกเหนือจากศาลอย่างเดียว
รองศาสตราจารย์พันตำรวจโทกฤษณพงศ์ยังเรียกร้องให้ปปช.ตั้งหน่วยงานภายนอกขึ้นมาสอบสวนข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นและชี้แจงให้ประชาชนรับทราบค่ะเพื่อสร้างความเชื่อมั่นในทีมงานปปช.พร้อมกับยกตัวอย่างเรื่องการตรวจสอบหน่วยงานองค์กรอิสระในต่างประเทศที่มีประสิทธิภาพบอกว่าส่วนใหญ่ก็จะมีกลไกตรวจสอบการแก้ไขปัญหาควบคู่ไปกับการป้องกันและการปราบปรามรวมไปถึงการให้ความรู้ประชาชนโดยเฉพาะเด็กและเยาวชนรวมทั้งมีบทลงโทษที่ชัดเจนเป็นรูปธรรมสิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะจะทำให้การแก้ปัญหาทุจริตคอร์รัปชันดำเนินไปได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ